สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่สิบห้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็มัดรวมสี่นอยนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราน่าเสียดาย ที่นะครับเนาะสายรูดเรานั้นมานะครับพี่ๆสายรูดนั้นมาแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับผมต้องขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้น่าเสียดายจริงๆนะครับ ผมให้วิ่งแปดรูดเจ็ดไปนะครับ ผมให้วิ่งแปดรูดเจ็ดนะครับวิ่งแปดนี้ไม่มานะครับรูดเจ็ดนั้นมาอยู่นะครับพี่ๆเนาะก็ผมเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับ เฉพาะกิจนะครับแปดหนึ่งสี่กับเจ็ดหกนะครับของเรารอบแรกใครวิ่งรูดนะครับมาที่เจ็ดหกนะครับตรงๆเนาะนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับเก้าห้าสามหกสองของเราไม่มีนะครับส่วนรอบปกติ ห้าสามสี่กับเจ็ดศูนย์นะครับของเราใครวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่เจ็ดศูนย์ตรงๆนะครับพี่ๆอย่างที่ผมบอกคือ มาแค่สายรูดสายเจาะนี่ไม่มาเนาะเน้นเจ็ดศูนย์ไอ้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้าไม่มานะครับพี่ๆเนาะ ก็ในรอบปกติก็ถือว่าสายรูดมานะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี ตัวรองนะครับห้าศูนย์สองกับเจ็ดหกนะครับผมของเราก็มาเจ็ดหกเนาะก็ใครวิ่งรูดที่เจ็ดเข้าไปที่เจ็ดหกตรงๆสายรูดนะครับ เนี่ยก็ถือว่ามาทั้งสองรอบเลยนะครับสายรูดแต่ว่าตัวเจาะไม่มาต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆในวันนี้ขอให้มาในตัวเจาะก็แล้วกันเนาะ วันนี้ตัววิ่งผมให้วิ่งไปที่เก้านะครับ สายรูดให้ไปที่ห้านะครับพี่ๆเน้นรอบปกตินะครับ ลอง วี ไอ พี เช่นเคยนะครับวันนี้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะครับผมก็สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับผมอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ในช่องทาง YouTube นะครับหรือว่า นะครับพี่ๆที่ทำ YouTube ด้วยกันเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่สะดวกไม่ค่อยว่างนะครับเมื่อวานนี้ก็ติดธุระนะบุญพระป่าทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็เตรียมของกลับบ้านนะครับไอ้กับ กับที่ทำงานเนาะกับชลบุรีนะครับพี่ๆก็อาจจะไม่สะดวกตอบคอมเมนต์พี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับผม ในตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ที่ผมจะให้นะครับก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับผมเนาะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับตัวเจาะหรือใครชอบตัวรูดตัววิ่งก็ตามนี้เลยนะครับใครไม่ชอบห้านะครับเอาเก้าเนาะมาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นเจาะได้นะครับอาจจะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าแปดนะครับหรือเก้าห้าเนาะประมาณนี้ นะครับ หลักร้อย ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับหลักร้อย หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าแปดนะครับประมาณนี้นะครับผมสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีกันทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ